สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานแห่งความลึกลับค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Pick a Deck Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า รู้สึกว่าในห้องของเรา หรือว่าในบ้านของเรา รู้สึกถึงความ ความเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างแอบแฝงอยู่ในบ้านของเรา และเราก็อยากรู้ว่าเราคิดไปเอง หรือว่ามันมีพลังงานนั้นจริงๆ วันนี้ค่ะจึงมาอยากจะบอกกล่าวว่าเรามาเช็คดวงกันดีกว่าเนาะว่ามีพลังงานนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเราจะมีกองไพ่ให้หลายๆท่านนะคะ ดูแล้วก็เลือกเนาะกองหมายเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นรูปคนที่อยู่บนกำแพงนะคะ แล้วก็ไม่ได้กลัวถึงความรู้สึกว่าจะต้องตกลงไปเลยนะ ถ้าชอบภาพใบนี้รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดเลือกภาพใบนี้ค่ะ มาดูในตำแหน่งที่กองที่สองนะคะ เป็นภาพใบนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าถึงพลังงานดึงดูดนะคะ เลือกกองนี้ได้เลยเนาะ เราจะมา pick a deck pick a card ในหัวข้อที่ว่ารู้สึกถึงพลังงานแอบแฝงในบริเวณบ้านของเรา ไม่ใช่นอกรั้วบ้านแล้วนะคะ คือบริเวณบ้านของเรา ขอบเขตชัดเจน หรือถ้าคุณอยู่ห้องคอนโด รู้สึกถึงพลังงานในห้องของเรา ในห้องคอนโด ในอพาร์ตเมนต์ ในเคหะคือห้องของเรา เราอยากรู้ว่าเราคิดไปเองหรือว่ามีพลังงานแอบแฝงอยู่กันแน่ เลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าได้เลย เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ กับหัวข้อ พลังงานบางอย่างที่อยู่ในบ้าน ในคอนโด ในห้างร้าน หรือว่าในร้านของเรา ในในบ้านของเรา ในห้องนอนของเรา ใน ในขอบเขตรั้วบ้านของเรา เราคิดไปเองหรือว่ามีพลังงานนั้นอยู่กันแน่ ใครเลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดคำทำนายด้วยไพ่สิบใบกันนะคะ บอกก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานแบบ อาอาจจะเป็นพลังงานรวมๆนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกใครชอบแนว pick a card นะ ก็สามารถมาดูแล้วก็ลองเล่นคลิปนี้ได้ หรือว่าใครรู้สึกว่ามันมีพลังงานจริงๆ อยากลองเสี่ยงทายดู ก็ลองเลือกกองไพ่ และถ้าคุณเลือกกองนี้ เดี๋ยวเราจะมา หืม จะพูดว่าทำนายทายทักพลังงานนั้นกันดีกว่านะ อ่า ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ไม่ได้ชี้นำให้ต้องกังวลหรือกลัวนะคะ หรือใครจะเข้ามาเพื่อลองเสี่ยงทาย เสี่ยงดวงสนุกสนุก ยินดีต้อนรับนะคะ มา เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะ มาขออนุญาตเปิดด้วยไพ่ในตำแหน่งสิบใบเท่านั้นนะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งนะ โอ้โห คุณไม่ได้คิดไปเองค่ะ คือมีพลังงานบางอย่างอยู่ ไม่ได้แค่หนึ่งพลังงาน เขาเรียกเป็นอะไรอะตนไหม เลือกเป็นวิญญาณไหม เลือกเป็นดวงไหม แต่มองว่ามีพลังงานแฝงอยู่ในเขตขอบเขต แล้วคุณก็ไม่ได้คิดไปเอง แต่ว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เหมือนเป็นกุมารมากกว่า กุมารหลายๆกุมารนะคะ มากกว่าหนึ่งกุมารขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของ บรรพบุรุษก็อาจจะสืบสืบมาจากแผ่นดินหรือว่าโครงสร้างของบ้านน่ะนะคะ ที่ที่เหมือนกับว่าเราอยู่กันมาชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้เราจะทุบบ้านเก่าทิ้ง แต่เรายังใช้โครงสร้างไม้ดั้งเดิมอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนมีพลังงาน คอยปกปักรักษา คอยคุ้มครอง เป็นพลังงานที่ดีค่ะ คุณไม่ได้คิดไปเอง แล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเออฉันบ้าหรือเปล่าไม่ได้บ้าไม่ได้บ้านะ คุณ คืออย่างนี้ค่ะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานบวกนะคะ เป็นพลังงานของความสบายใจสงบสุข ถ้าเป็นแหล่งรวมพลังงานก็หมายถึงว่าบ้านหลังเนี้ยหรือว่าเขาโครงหรือว่าบรรพบุรุษนะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโบราณโบราณนะ อย่างบ้านของอาจารย์เองอะ บ้านของคุณยายสมัยโบราณโบราณก็มีอุ้ย โอ้โหหลายสิบปีพ่อ พ่อของแม่อาจารย์เนี่ยเนาะ ของคุณแม่นะคะ ก็มีเรื่องของการใช้ เรื่องราวของคาถาอาคมอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเลี้ยงนะคะวิญญาณอะไรแบบนี้ด้วย ก็เลยมองว่าอาจจะมี คนที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะมีนะอาจจะมีพลังงานแฝงแบบนี้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะแต่ไม่ได้มีพิษมีภัยเป็นสิ่งที่ดีด้วยแล้วก็ให้คุณให้ความร่มเย็นเป็นเรื่องของการป้องกันภัยด้านของสิ่งที่มันเป็นเสนียดจังไรด้วยซ้ำไปถือว่าดีนะคะเป็นพลังงานที่ดีโอ้โหชัดเจนเลยค่ะเป็นแหล่งรวมบรรพบุรุษเลยก็ว่าได้นะคะเป็นบ้าน มรดกตกทอดด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าถ้าลองสืบเก่าไปซิอ่ะคุณอยู่คอนโดพื้นดินดั้งเดิมอาจจะเป็นเขาเรียกว่าบ้านกงสีใหญ่ๆหรือว่าวังเก่าหรือว่าเขตอะไรที่มันมีเรื่องราวนะคะมองแล้วเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นการรวมกลุ่มของพลังงานที่ดีอ่ะอืม โอ้โหเดอะซัน จบข่าวค่ะ มีความสุขมีความสำเร็จอาจจะเป็นพลังงานของบรรพบุรุษพลังงานของ กุมารหรือว่าสิ่งที่คุณบูชามาล้วนแต่ให้คุณไม่ได้ให้โทษล้วนแต่ให้ความสุข และให้ชื่อเสียงให้ความรุ่งโรจน์ประกอบกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองโอ้ถือว่าดีค่ะ ใบต่อไป King of Pentacles โอ้โห ขอเงินได้เงิน ขอลาภได้ลาภ ขอโชคได้โชคนะ มองแล้วดีมากๆ อาจารย์มองว่าให้คุณกลับไปที่ห้องนั้นอาจจะมีภาพเก่าโบราณของบรรพบุรุษนะคะ แล้วลองลองไหว้บรรพบุรุษขอขอโชคลาภนะ น่าจะได้เป็นอย่างดี อาจารย์มองว่าเป็นแหล่งรวมบรรพบุรุษเลยแหละ จิตวิญญาณดั้งเดิมทั้งนั้นเลย และเป็นจิตวิญญาณคุ้มครองลูกหลานนะคะ เป็นจิตวิญญาณที่เขาก่อร่างสร้างตัวสร้างเป็นความเป็นปึกแผ่น บรรพบุรุษที่มีสืบสายต้นต้นตระกูลหรือว่านามสกุลพระราชทานอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ คือทุกคนอาจจะไปเกิดตามวาระเวลาค่ะ แต่ว่ามนต์ขลังหรือว่าบางบางคำผูกพันหรือว่าความเชื่อบางอย่างอาจจะทำให้ พลังงานยังอยู่นะ อืม อันนี้คลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะ ใครไม่ชอบผ่าน ใครกำลังขำอยู่นะ ลองมองไปข้างๆตัวเองนะ อาจจะเจอคนที่เหล่คุณอยู่บริเวณหัวไหล่คุณก็ได้นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ คุณจริงๆแล้วตัวคุณมี sixth sense นะคะ Hermit คนแก่ คนแก่ คนอายุเอาไว้คุณอาวุโส ผู้เฒ่าผู้แก่บรรพบุรุษได้ ตอนแรกมองว่าเป็นกุมารไม่น่าจะใช่ละ น่าจะเป็นบรรพบุรุษนะคะ Strength นะคะ ยังอยู่ยังคุ้มครองปกปักรักษานะคะ เครื่องรางของขลังของโบราณถ้วยชามโบราณล้วนมีความเชื่อมโยงมีสายใย มีความผูกพันทุกอย่างคือความผูกพันของบรรพบุรุษที่สร้างเอาไว้ให้ลูกหลานนะ ไพ่ Chariot นะคะ ดีหมดทุกอย่างพลังงานบวกหมด ไม่มีตำแหน่งเสีย ไม่มีตำแหน่งรบ ไม่มีไพ่ดาบ มีแต่ไพ่ของการเกื้อกูล ค้ำคูณ อุปถัมภ์ อุ้มชู ใครที่พักอาศัยในบ้านนี้จะประสบความสำเร็จร่มรื่น ประสบความสำเร็จอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ บรรพบุรุษคุ้มครองปกปักรักษา โอ้โห ดีหมดเลย เครื่องรางของขลังที่บูชามาล้วนแต่ให้คุณทั้งนั้น หิ้งพระที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ให้คุณทั้งนั้น ขอยืนยันเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้มีแต่ความผาสุก ไม่ต้องกลัวพลังงาน ไม่ต้องกลัวอะไรเลย มีแต่คุณประโยชน์ที่ดี มีแต่พลังงานที่ดี แล้วก็มี เอ่อ เต็มไปด้วย เขาเรียกว่า ยิ่งเปิดเพลงสวดมนต์ ยิ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งปกปักรักษาและคุ้มครอง ถือว่าเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองต่อไป ใครชอบคลิปนี้กดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณ และปรารถนาให้พลังงานนั้นนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ The Magician นะ รู้สึกดึงดูดด้วยไพ่กองนี้ใช่ไหมคะ เรามาเช็คกันค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิง หรือใครอยากจะเสี่ยงดวง รู้สึกว่ามันมีพลังงานรอบตัวเราในห้องเราใน บริเวณขอบเขตของบ้านเรารวมถึงรั้วบ้านด้วยนะคะแต่ไม่ได้ออกนอกประตูรั้วนะคะรวมถึงคุณอยู่คอนโดรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะอยู่อพาร์ตเมนต์ห้องเช่านะคะหรือบ้านเก่าบ้านโบราณนะคะมรดกตกทอดรู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราคิดไปเองหรือว่าเราบ้าไปแล้วหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเรามาฟังกันค่ะไพ่ The Star นะคะคุณเป็นคนมี sixth sense นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณรู้สึกได้มันเป็นสิ่งที่บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของตัวของคุณเองที่สัมผัสและรู้สึกได้แต่คุณจะรู้สึกบางทีมันอาจจะเป็นความเชื่อเนาะรู้สึกแค่วันพระจันทร์เต็มดวงวันข้างขึ้นนะคะหรือรู้รู้สึกถึงพลังงานนั้นเฉพาะในบางคืนเท่านั้นไม่ได้รู้สึกทุกวันแสดงว่าอาจจะสัมผัสได้หรือเขามาเยี่ยมเยือนหรือเดินผ่านคุณหรือเปล่านะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ Magician นะคะจริงๆแล้วตัวคุณสามารถสื่อได้เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ที่อยากจะสื่อหรือว่าสัมผัสได้หรือว่าบางครั้งคุณก็ฝันถึงหรือความฝันนั้นเหมือนเดจาวูค่ะมันเหมือนความรู้สึกว่าเราเจอแล้วอ่ะแล้วเราเคยฝันอ่ะแล้วเหตุการณ์นั้นมันซ้อนทับตกลงเราฝันหรือเราเจอของจริงกันแน่รวมถึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผีอำนะคะหรือว่าตกกลางคืนแล้วชอบรู้สึกเหมือนโดนอำหรือรู้สึกเหมือนฝันร้ายรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะ เออบอกก่อนนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานของความเชื่อนะถ้าคุณกำลังแอบขำอยู่ในใจนะหรือว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคระวังนะหันไปข้างหลังหรือส่องกระจกตอนกลางคืนหรือหันไปตอนนี้อาจจะมีคนเอาคางมาเกยหัวไหล่คุณอยู่ก็ได้นะคะบอกเอาไว้ก่อนนะ ไพ่พลังงานต่อไปนะคะ คุณอย่าไปพูดอะไรเล่นๆตอนกลางคืนนะอะไรตกใส่หลังคานะต้องระวังนะคะลมเพลมพัดผีผลักได้นะคะบอกไปก่อน คุณเป็นคนเชื่อมโยงคุณเป็นคนมี sixth sense แล้วก็มีพลังงานบางอย่างคอยเชื่อมโยงคุณอยู่นะ จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้คิดไปเองนะคะแต่พลังงานที่คุณรู้สึกสัมผัสได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ่อ คุณสามารถขอโชคลาภได้จะว่าเป็นกุมารก็ได้นะจะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าบรรพบุรุษนะคะแต่อาจจะเป็นเรื่องราวของกุมารเป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังแล้วก็ถ้าถามว่าวิญญาณในบ้านของคุณมีไหมมีแต่ก็ไม่ได้มีพลังงานแบบว่าจะต้องเข้ามาทำร้ายคุณนะมันเหมือนกับว่าเขาแค่อยู่ในโลกส่วนโลกโลกของเขาอะโลกคู่ขนานของเขาอะแล้วเราอาจจะไปสัมผัสโดนแล้วด้วยความที่เรามีเซนส์เนาะเราอาจจะไปสัมผัสโดนไป ไปแตะโดนอ่ะอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบนั้นนะคะหรือเขาอยากจะมาพูดคุยหรือทักทายเราแต่ไม่ใช่พลังงานของความน่ากลัวเนาะมามาก็เป็นบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกเราสัมผัสได้เท่านั้นเขาไม่ได้มาบ่อยแล้วไม่ได้ต้องการที่จะมาทำให้เราตกใจนะคะแต่ต้องระมัดระวังตัวคุณเป็นคนที่มีเซนส์เราอาจจะมีความขวัญผวาง่ายๆเป็นความตกใจเก่งตกใจอ่อนๆเนี่ยเวลาที่มีอะไรตกในหลังคามีอะไรที่กระทบหรือว่ามีอะไรที่ลอยมาหรือเป็นเสียงลมหรือเสียงอะไรฟาดอะไรก็ตามถ้าเป็นยามวิกาลเลยเที่ยงคืนไปแล้วไม่จำเป็นอย่าทักเพราะว่า บางทีเนี่ยด้วยความที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้ไม่มีใครส่งอะไรมาทำร้ายคุณหรอกค่ะ แต่ความที่ว่าคุณสัมผัสได้เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ตัวของคุณเองอะจูนติดได้ง่าย แล้วบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยอาจจะ เหมือนเข้ามาทายทักคุณอะนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง จริงๆแล้วถามว่าในรั้วขอบเขตบ้านคุณอะไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นพลังงานที่ลบหรือว่าน่ากลัวนะ แต่ว่า คุณเป็นคนมีเซนส์มันจึงสามารถสัมผัสได้ไม่ใช่แค่ในบ้าน แต่คุณเดินออกไปถนนคุณก็สัมผัสได้ คุณไปทำตามทางแยกหรือไปไปพักค้างอ้างแรมตามโรงแรมหรือตามคอนโดคุณก็สัมผัสได้ จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ตัวคุณมากกว่าที่มันมันสัมผัสไปโดนโลกคู่ขนานมากกว่านะคะ และถ้าคุณฝึกจริงๆอ่ะคุณสามารถมองเห็นได้นะ แต่อาจารย์แนะนำว่าอย่าไปเลย เพราะว่าความที่เราเป็นคนตกใจง่ายเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าขวัญหนีดีฟอร์เมื่อขวัญหายมันเรียกขวัญแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้มันเป็นความเชื่อละมันก็จะกลายเป็นคนที่ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันอันตรายกว่าที่คุณคิดนะคะตามความเชื่อโบราณเอาไว้จะเล่าสู่กันอ่าเล่าสู่กันฟังดีกว่าว่าคำว่าขวัญหายคืออะไรขวัญกระเจิงคืออะไรและทำไมเราต้องเรียกขวัญกลับมาและถ้าไม่เรียกจะเกิดอะไรขึ้นเอาไว้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเป็นเรื่องเล่าชวน ชวนขนหัวลุกเลยดีไหมอ่าโอเคเอาไว้เท่านี้นะคะของสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะใครรู้สึกว่าเออสนุกชอบแนวนี้อยากให้ตัวอาจารย์ทำบ่อยๆนะคะให้กดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะสนับสนุนช่องอาจารย์ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นให้กับคนที่เอ่อทำคลิปเนาะเขาจะให้เป็นกำลังใจนั่นแหละหรือใครจะแชร์เรื่องสนุกสนานลองให้เพื่อนเสี่ยงดวงแล้วก็เสี่ยงโชคดูหรือว่าเพื่อนคนไหนขี้กลัวลองแชร์ไปให้เขาดูค่ะบางทีนะคะเราอาจกำลังจะแกล้งเพื่อนอยู่ก็ได้นะคะอ่ะฝากเอาไว้นะคะออกบอกก่อนนะคะคนที่เลือกกองนี้ไม่จำเป็นอย่าไปเล่นอะไรพี่เลนเช่นผีถ้วยแก้วเอยหรือว่าเล่นอะไรที่มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเพราะว่าของคุณนะขวัญหนีง่ายอ่ะสำฝากเอาไว้เท่านี้นะคะเป็นความเชื่อ ถ้ากลัวมากก็วางกองไว้ตรงนี้แหละค่ะไม่ต้องจดไม่ต้องจำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ